เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีภาพของคนร้ายไปแย่งปืนตำรวจนะครับแย่งเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านหลบหนีนะครับเป็นภาพที่ระทึกมากที่เราได้เสนอได้ก่อนหน้านี้ภาพนี้นะครับคือเป็นภาพที่เกิดขึ้นอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่งของตัวจังหวัดอุตรดิตถ์มีคนร้ายนะครับซึ่งทราบชื่อต่อมาชื่อว่านายแจ็คเนี่ยนะครับหรือชื่อจริงเนี่ยนายพิษณุปัญญาเต็บปิ่นอายุ 40 ปีซึ่งมีประวัติเนี่ยนะมียาเสพติดนะครับเนี่ยนะฮะหลบหนีการจับกุมของตำรวจและก็รถก็ไปเกิดอุบัติเหตุรถเนี่ยไปชนและก็ล้มลงและก็ผู้ก่อเหตุก็พยายามที่จะแย่งปืนจากตำรวจและก็สุดท้ายก็แย่งปืนจากตำรวจได้จริงๆนะครับและก็วิ่งหนีไปชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่จอดอยู่และก็ขับหลบหนีไปอย่างที่บอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดนะครับหลายวันแล้วที่อุตรดิตถ์นี่นะครับเขาก็ไปตรวจสอบนะจากกล้องวงจรปิดทราบว่าคนร้ายหลังจากที่ชิงมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านได้ปั๊บก็ขับหลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามตำรวจภาค 6เขาก็ติดตามไปจับกุมนะครับสุดท้ายเนี่ยไปจับกุมได้ไปจับกุมผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับส่วนปืนที่ของตำรวจที่ถูกชิงไปนะครับก็สามารถติดตามนำปืนนะครับมาได้แล้วนะครับอยู่ที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเอาตัวนี่มาสอบนะครับนายแจ็คผู้ต้องหาหรือนายพิษณุปัญญาเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็บอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีเจตนาจะใช้อาวุธปืนไปแย่งปืนหรือยิงตำรวจนะครับแค่ต้องการหลบหนีการจับกุมเพราะว่ารถของเขาเนี่ยท่อไอเสียดังและก็มีคดีเก่าติดค้างตัวนะครับเห็นตำรวจบอกให้จอดไม่จอดก็เลยหลบหนีแต่ว่าจังหวะหลบหนีเนี่ยรถเนี่ยเสียหลักไปชนฟุตบาทนี่ล้มก็เลยแย่งปืนตำรวจว่าอย่างนั้น ทางตำรวจภูธรภาค 7นะครับหลังจากที่รับตัวเสร็จปั๊บก็บันทึกการจับกุมและก็เตรียมควบคุมตัวในส่งพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุทั้งนี้ทางตำรวจบอกว่าจะมีการแถลงผลการจับกุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็จะทำตัวเอาตัวเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนะฮะส่วนเพื่อนที่ให้การช่วยเหลือนายแจ็คอีก2คนเนี่ยอ้าวก็รอตำรวจ
ครับ
จะไปหากันแล้วกันเนื่องจากว่านายแจ็คเนี่ยขับรถหลบหนีไปมีรถกระบะเนี่ยมารับตัวหนีต่อว่าอย่างนั้น
อืม
ก็รอหมายจากตำรวจกันแล้วกันครับ